That's good. หนูหนูไม่หนูไม่มองแค่คน The smell. Ew.
พี่รู้ได้ไงว่ามันงูไม่ดีโดนเล่นเฉย
I just
แล้ว
you know have
ดูรถกันนะชอบชอบมองซ้ายมองขวาก่อนครับ
บอกเราด้วย
ไม่มีรถไฟสักคันเลยไปไหนล่ะ ลงแดบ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 
Yeah,
แดบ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 แด บ
let's go. Yeah. ค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะเราจะไปบ้านของเราเราเออจะไปกินข้าวนะคะแต่เราเอาเข้าไปเองเรา แม่เราทำสปาเกตตี้ให้เฮ้ยเขาไม่มาสักทีแต่ช่างมันเถอะเราไปนะคะจะมา Thank you. พี่เจมีรีโมทปะ
อาจจะเอานี้ออกมาก่อนแล้วก็เอาเข้าไป
นี่มันใช่คลิปปะคลิปอะคลิปที่เราวันนั้นอะโอเคค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวกัน
เราจะไปลองกันนะคะหนึ่งศูนย์ไปเป้าเป้าเป้าไม่เราก็ไปขี่จักรยานอีกแล้วนะคะว่าจะกลับบ้านนะคะลงว่าเราจะกลับบ้านนะคะว่ากลับไปก็ต้องกลับอยู่แล้วไหมคะก็เลยต้องเราก็จะกำลังจะไปคือยังลงจักรยานไม่ตรงนี้จักรยานเราสองล้อนะคะไม่ใช่สี่ล้อคือแบบสี่ล้อคือแบบเหมือนเด็กมากใช่เคยขอเราก็จะรอก่อนแล้วทุกคนนะคะทุกคนไม่มาไม่เดี๋ยวเลยคนเราก็ค่ะไปก่อนเอายังไม่ไปต้องรอคนอื่นนะครับว่าเรารออันนี้คือเราจะกลับบ้านแล้วนะคะว่าเราจะกลับบ้านอันนี้ไม่ใช่บ้านเรารอดิค่ะเปมาละไปกันเราก็จะอุ้ยเราก็บอกมาด้วยไปนะ
ไปเลยไหมเจ๊เปิดประตูให้หน่อย
โอ้
โบมันออกได้เหรอ เอ้า โบโบอย่า โอ้ยเจมันเล็กเกิน
โอ้
โบ
ไม่ได้เลย
นี่จะปิดแล้วก็เปิดใหม่เหรอ
มีรถไหม ไม่มีรถ ไม่ได้ ไปกันเย้ เมื่อกี้คือ ลงเนินนะคะทุกคนแล้วเนินก็สูงแต่ไม่ได้สูงนะคะ อ่า
ตอนนั้นพี่ตีกดกิ่งไปสองครั้งแล้วก็ไม่มีใครมาเปิดประตูเพราะ
เมื่อกี้คือ iPad หล่น กล้องหล่นนะคะเมื่อกี้กล้องหล่น
แล้วเราก็เขียน
โอเค ไปต่อกันดีกว่า Let's go, let's go. Stay
แต่นี่ไม่จมน้ำแน่เลยเนี่ยเราถึงน้ำเราเอาลง เกิดเป็นน้ำขี้เลย
Wow.
ก็จะน้ำสมิงเป็นขี้เลยอะ
เฮ้ยเปิด
ไม้ไม้
Yeah.
ไปไป ไม่เห็นอะไร
Is good. Hey, baby, I'm a then see Louis
ปึ๊บปึ๊บ
ใส่ตรงนี้ดีกว่า อืม ฮู้ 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 Oh wow.
ขับไปหน้าบ้านพี่ๆเลย พี่เจเหรอ
เออเมื่อกี้เห็นเจไปไหนวะ แล้วเจไปไหน
ไม่รู้เหมือนกัน สองขา เปิด ปูอ่ะปิล่ะ อุ้ยอ๋อตกใจ See baby I'm on and go see like it so Pearl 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 Rose Rose Pearl ไม่ ไปบ้านลาลากันไหม อุ้ยมีคนขี่ ไปเลยมีคน ไป Let's go, let's go. Let's go. See like a soul so
ว่า ขี่ไปใช่ไหมแล้วเรา เราก็กลับมาแล้ว เราก็ ค่อยมาเจอกันตอน พอ
ได้ ได้ก่อน See like a soul so you can see oh <laughs> สองค่ะ มีหมาไหม อุ้ย ตัวนู้น รถก็ อ๋อ รถไม่มา กลับไหม มาอยู่นี่
ไปเรียกเจมาไล่
Go. Let's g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 o. Baby, I'm on and then go see like a soul. Two.
And then I go who, who, and then I go who, who, and I go who, who, then I go who, who. ทุกคนตอนนี้ฝนจะตกนะคะก็แบบฟ้าเริ่มครึ้มฮะ
ที่จะจะเกิดนะพี่ค่ะ
What?
อะไรอ่ะ
Let's go หนึ่งสองสามไป
เฮ้ยขา ล้มมาทิ่มขาด้า เฮ้ยจิ้มไม่ได้ เจ๊เป็นไรอ่ะ เฮ้ยเจ๊ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้ค่ะเรามีหมา
เจ๊
เยอะ
อะ
ไม่ได้เยอะแต่ว่าหมาติด
อย่าเจ๊เจ๊มันเป็น
ซอยนู้นแล้วก็ซอยนู้นนะคะ
อะไร
มันดีมากเลย
เอ้าไม่ขาดเหรอ เฮ้ยทำไมเป็นเตี้ยจัง ยาวมากกว่า
ว้าว
เตี้ยเอาขา
See like a
เธออย่าลาก เธอขาด รถมา
มอเตอร์ไซค์
นี่คือหลอกให้เธอมา เจอแล้ววะ
หมาไหนอ่ะ
นี่ นี่
อ้าว
เจอเจอกับพี่ด้าไปอยู่นู่นเลยเพราะว่าเดี๋ยวจีจะลอง
<laughs> ตกใจหมดเลย
เฮ้ย
บิวบาบิวบาบิว บิวบาบิวบาบิวบิว บิวบาบิวบาบิวบิวบิว โอเคได้ เดี๋ยวหนูโทรหาพี่ด้าชอโทรหาพี่เจนะ
พี่จะลง
แต่พี่ด้าไปส่งหนูก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้พี่ก็จะกลับไปอยู่ต่อ
อ๋อ
เจ๊มันเป็นไงมันเป็นไงมันเป็นยังไง อะไร
โอ้ อันนี้น่าจะขี่จักรยานของครั้งสุดท้ายของวันเนี้ย ใช่ เพราะว่าน่าจะไม่ได้ขี่ละ นะคะทุกคน
ตก
โอ้ วิมันแตกแค่นิดเดียว
มันแตกวะ
แบบมันแค่โดนบีบอะ แต่แบบมันไม่ได้แบบ you know
โอ้โหเหมือนฝนจะตก
อืม
เฮ้ยเด็กอะไรเนี่ย
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะก็จะ น่าจะจบคลิปแค่นี้นะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะไม่ได้ขี่จักรยานแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะมา อัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ แต่เราคิดว่าเราไม่ขี่แล้วแหละ
หยุด
แต่
หยุด
เพราะฉะนั้นก็ เอ๊ะมัน มันเปียกด้วยอ่ะ มันก็จะคึกคักคึกคัก เพราะว่าไปดูทางไหนคะ คึกคัก โอ้ โอ้ Oh wow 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 yeah baby girl baby girl come on baby girl โอ้ ก็คือตอนนี้คือสนุกมาก วิลมมาทุกคนลมมา พี่ดาเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ยายเดี๋ยวพี่ดาเขาจะกลับบ้านด้วยนะ เขาจะกลับบ้านพี่ดา
อ๋อ นี่มาส่งเธอใช่ป่ะ โอ้ขอบ
แล้วเชอก็จะนั่งดู
โอเค โอเคตอนนี้ค่ะเราก็จะเอ่มเราก็ขี่จักรยานเสร็จแล้วนะคะ บ๊ายบายเจอกันนะเดี๋ยวโทรมา ใช่ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็จบแล้วนะคะบ๊ายบายขี่จักรยานเสร็จแล้วบ๊ายบาย